สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่กูสู่คน มื้อนี้ก็วันที่ 10แล้วเนาะครับเนาะเดือนมกราคมพ.ศ. 2565ครับผม มื้อนี้ก็พาแฟนเพจมาแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ กลางทงไฮ่ทงนานะครับกลางทงไฮ่ทงนาของแท้เลยครับ
จังยาวจังสวงอยู่
แม่นี่ก็ออก เล่เนาะครับเนาะ ออกวากิวนะครับ วากิวมันเนาะครับเนาะนี่ ออกแองกัดไปซั่นนะครับสายเนื้อนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวสายเนื้ออยู่ครับผม พอดีครับนี่ งัวสาวน้อยเนาะครับเนาะเปิดไว้บ่ได้เด้อครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับนิยม ชมชอบงัวสายเนื้อเนาะครับเนาะแม่นี่ได้กัน กัดก็ได้ครับนี่ หรือว่ากิวก็ได้เนาะครับเนาะ ก็ที่ออกไปว่ากิวเพิ่นนะครับหลายแม่นี่
จะมีหนูมีหยัง
สายเนื้อได้กันครับนี่
นี่อยู่
ลำตัวยาวหวานหัวเหลวโลดนะครับเนาะ
สาบอกผสมมันแล้ว
เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อเปิดราคาเลยเนาะครับเนาะ นี่ 24,000 ครับผม 24,000 เนาะครับเนาะ ในคลิปฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าแล้วครับผม ราคานี่ก็จัดส่งถึงหม่องถึงบอนเลยเนาะครับเนาะ ฟรีครับผม จัดส่งถึงหม่องถึงบอนก็ได้ฟรีเนาะครับเนาะทั่วภาคอีสานครับผม ครับเป็นงัวสาว แฟนเพจแฟนคลับนิยมชมชอบ งัวเนื้ออยู่เนาะครับเนาะเล่นงัวสายเนื้ออยู่ได้กันครับนี่ ออกกัดออกว่ากิ่วนะครับเนาะงัวแม่นี่ นี่ครับ 24,000 ไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับผม ออกสไตล์มันเล่เล่มันเนาะครับเนาะผสมไปให้เด้อครับเด้อ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ทันผสมเนาะครับเนาะ มันเล่เล่มัน ลูกผสมนะครับ งามงามนะครับเด้อหนา มันเป็นแม่นี่นะครับเด้อ แม่นี่ออกกัดเนาะครับเนาะ ออกกัดออกว่ากิวไปสั่นครับแม่นี่สาวสำน้อยเนาะครับเนาะ เลี้ยงต้อยครับผมในการ ความสูงประมาณ120ประมาณนี้เนาะครับเนาะความสูงเพิ่น120 24,000ครับผม ไปเบิ้ง อีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะแม่นี่งัวสาวผสมไปแล้ว ได้เดือนกว่าแล้วเด้อครับเด้อ เอาไปเบิ้งน้ำกันเลยครับผม ออกเล่มันมันเล่เนาะครับเนาะออกมันนะครับหลาย ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ งัวสาว นี่นะครับมันเล่เล่มันเนาะครับเนาะ มาแล้วครับงัวเชื่องดีอยู่เด้อครับเด้อ มาหาคนให้คนลูบใบลูบคำไหนได้การครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวเชื่องๆนะครับเนาะได้การครับนี่ หนาเป็นหนาเด้อครับเด้อ งัวออกสไตล์มันเล่เล่มันกันแนวนี้นะครับผม มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะตัวนี้ ครับความใหญ่ความหนาเพิ่น ความสูงประมาณแต่140เด้อครับเด้อ ขาดเหลือเกินก็สิบ่หลายเนาะครับเนาะ ความสูงเพิ่น พูดนะครับหนาเป็นหนา อ่างลางเป็นอ่างลางนะครับพูดนะครับเรื่องคอเรื่องท้องเพิ่น งัวออกสไตล์มันเล่เล่มันกับแนวนี้นะครับผม หนาเป็นหนาเนาะครับเนาะ ในด้านเฉดสีนี่ไม่ต้องห่วงครับผม แม่เพิ่นก็สิเป็น เล่ไหมเนาะครับเนาะแนวนี้ เล่ไหมไหมเล่ล่ะครับผม ตัวแม่พันธุ์เพิ่น คนนะครับความหนาเพิ่นหนาเป็นหนาเนาะครับเนาะ เงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับเพิ่นนะครับเบิ่งโลดเลย กีมิ แดงอมดำนะครับเนาะกีมิเพิ่น เพิ่นนะครับหางเพิ่น แข้งขา ใหญ่เป็นใหญ่ครับผมแข้งขาคอเข้าเพิ่น คนครับจีบเล็บจีบเท้างามๆนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัว สดๆจังสี่เนาะครับเนาะ มาพอดีครับนี่ ออกมันเล่เล่มันเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็มีอยู่2ตัวนะครับเด้อที่นำให้ แนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ้งใบเบิ้งหลอดน้ำกันเปิดราคาตรงนี้เลยเนาะครับเนาะต้องไปเบิ้งใบเบิ้งหลอดน้ำกัน คนครับแข้งขาคอเข้าขาหน้าคน เรื่องคอเรื่องทองนี่ คนนะครับย่นเป็นย่นหนาเป็นหนาย่อนเป็นย่อนเนาะครับเนาะ ก็จะมียุคทองคนน้อยหนึ่งนะครับออกกันการน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ในด้านหัวนมเพิ่นนี่ก็ บ่ขาดว่าเกินครับผม สี่หัวพอดีเนาะครับเนาะ หนึ่งเต้านม แต่ว่ามีสี่หัวนมนะครับเนาะนี่ บางคนก็ว่าสี่เต้าสั่นเพิ่นว่า <laughs> แล้วแต่ที่เอิ้นไว้นะครับแต่ละคนก็ได้ งัวแม่นี่ <laughs> สี่เต้าพอดีนะครับเลย หนึ่งเต้านมสี่หัวนะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าเอิ้น เบิ้งแผ่นหลังเพิ่นบานครับนอกเรื่องนอกราวแนวนะ เป็นงัวงามได้เลยนะครับเด้อ คุณนะครับจอมเพิ่นอยู่ดีครับผม อยู่ตะนอกพอดีเนาะครับเนาะ บ่ถึงคืบครับผมจากตะนอกเพิ่นเนาะครับเนาะจอมเพิ่น เป็นงัวมงคลหัวงามได้เลยนะครับแม่นี่หนาเป็นหนา ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนครับผม ความย่นความย่อนความหนานี่บ่อายตัวใดเนาะครับเนาะ ความสูงจังไดก็ไล่เดียอยู่บาง140แล้วครับแล้วขาดเรือก็สิบ่หลายเนาะครับเกินก็สิบ่หลาย ขาดก็สิบ่หลายครับผม นี่นะครับเบิ่งลำตัวเพิ่นเต็มๆหมัดครับ เอาหางใหญ่เป็นใหญ่ มันท้ายบะเป็นบะเนาะครับเนาะ เทบะเลยครับแนวนี้ เว้าอยู่หั่นน่ะเจ้าบ่เปิดราคาเลย FC รุ่นให้เปิดราคาเนาะครับเนาะ งัวสาวแม่นี่เปิดไว้ 67,000 นะครับเด้อ 67,000 นะครับเนาะ ราคาก็คือเก่าแหละครับผมต่อรองได้คือเก่าเนาะครับเนาะ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้คือเก่า ไปเบิ่งใบเบิ่งหลอดน้ำกันเลยครับผม นี่ครับใบหลอดเพิ่น พ่อพันธุ์เพิ่นฮิวโก้เนาะครับเนาะ HP 006 ใบหลอดตรงกันเป๊ะนะครับเด้อมีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ วันเดือนปีที่เพิ่นผสมวันครับผม นั่นนะครับวันเดือนปีที่เพิ่นผสม ทีเดียวเทียเดียวเทียเดียวนะครับผม29 พฤศจิกายนครับผมพฤศจิกาธันวามกรา ได้เดือนกว่าๆครับผม ผ่านรอบมาด้วยดีเนาะครับเนาะ นี่ครับพ่อพันธุ์เพิ่นฮิวโก้ มีใบมีหลอดให้หลอดใบหลอดตรงกันเป๊ะครับนี่แม่นี่ หัวสาวแม่นี่เนาะครับเนาะราคาต่อรองในคือเก่าเด้อครับเด้อ ที่ดีก็นั่นก็คือฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้ทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับผม สั่งจองหมองนี้ จากฮั้วเฉ่าเย่าก็คือ บ่ได้เสียค่ารถค่าลาเพิ่มอีกเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าก็สินำไปส่งด้วยตัวเองก็ได้เนาะเด้อครับเด้อ เจ้าหน้ามาส่งพร้อมก็ได้นะครับเด้อ อันนี้บึ้นบึ้นไปส่งให้แฟนเพจแฟนคลับนั่นแหละครับ อยู่จังหวัดใดก็สิไปฮอดจังหวัดนั่นแหละครับผม อยู่อำเภอใดก็สิไปฮอดอำเภอนั่นแหละครับผม นี่ครับแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเด้องัวแม่นี่ พ่อพันธุ์เพิ่นแม่พันธุ์เพิ่นก็สิได้การดีอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่พันธุ์เพิ่นแนวนี้ส่วนมากฮั้วเฉ่าเย่าเห็นมาก็สิเป็นงัว เล่ไหมครับแนวนี้ ก็เอาหัวเฉาเย่าแนะนำ ให้แฟนเพจแฟนครับ ถ้าอยากได้หัวแดงเอามันเล่เล่มันมาใส่ แดงเป็นแดงครับผมลูกคนออกมา ก็สิเห็นอย่างที่เนาะครับเนาะ แดงแดงเข้มๆบั้นท้ายบะบะใหญ่ๆอย่างที่ครับหนาๆย่นๆย่นๆอย่างที่แหละครับ ความย่นความย่อนความหนานี่บ่แพ้ตัวใดเนาะครับเนาะเป็นตาแซ่บเลยล่ะ เอาครับเบิ่งครับครับ กำลังแสบเสียงอยู่ครับ เอา เบิ่งกันนะ
เจ้าหมดแล้วบ่ใหญ่เงินหน้าเงินให้
เอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับอยากได้ทักมาโทรมานะครับเด้อ ราคาต่อรองได้คือเก่านะครับขาทกขาถอน รับประกันให้หางมกหางดอกรับประกันให้เนาะครับเนาะ
ตามบท
คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ